สวัสดีครับ ผมนายภูริวัต ขุนสุนทร ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 ในวันนี้ผมจะขออนุญาตที่จะกล่าวถึงการนำเรื่องของสมาธิเข้าสู่สถานศึกษานะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณ มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่ 20 และศูนย์สมาธิพระยาวิสุทธิโกษา ซึ่งได้กรุณา มอบวิชาความรู้ในเรื่องของสมาธิสู่โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 โดยผ่านทางอาจาริยศาสตร์สมาธินะครับ ซึ่งก็ได้นำเอาหลักสูตรของสมาธิต่างๆ เข้ามาสู่ บุคลากรครูและนักเรียนนะครับ ดังนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการทำค่ายหลักสูตร สมาธิพัฒนาพลังจิต หลักสูตร ยุวศาสตร์สมาธินะครับ หลักสูตรวิธีศาสตร์สมาธิ ซึ่งหลักสูตรวิธีศาสตร์สมาธินั้นได้ทำเป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วในส่วนของนักเรียนนะครับ ก็ได้นำเรื่องของสมาธิเข้าสู่เด็กๆ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับ โดยในระดับชั้นอนุบาลนั้นนะครับ เริ่มที่ระดับชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะครับ ในเรื่องของหลักสูตรพัฒนาพลังจิตนะครับ แล้วก็มีการนำเอารายวิชาสมาธินะครับ ในการที่จะพัฒนาปัญญาให้แก่เด็กๆในสถานศึกษานะครับ โดย เอาเข้าสู่หลักสูตรรายวิชาที่สอนในระดับชั้นป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ตลอดปีการศึกษาเลยนะครับ แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายนะครับ เด็กๆก็ได้รับการฝึกอบรมในเรื่องของสมาธิอย่างต่อเนื่องนะครับ และนอกจากนี้แล้วในส่วนของคุณครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนรวมทั้งตัวผมเองนะครับ ก็ได้รับการอบรมพัฒนาในส่วนของหลักสูตร โครงการประยุกต์ใช้หลักสูตรสมาธิในการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ระดับ 1 รุ่นที่2นะครับของครุสภา แล้วก็ยังมีหลักสูตรของการพัฒนาการสอน ซึ่งส่งผลต่อคุณครูในการที่จะนำเรื่องของวิชาสมาธินั้นลงสู่เด็กๆทำให้เด็กๆได้รับการฝึกฝนเรื่องสมาธิ ซึ่งเป็นผลทำให้เด็กๆทุกคนนั้นได้รับการพัฒนา ทำให้เกิดก่อให้เกิดปัญญา อย่างเช่นคำที่ได้พูดกันถึงเรื่องของสมาธิก่อให้เกิดปัญญา อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ดูได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพราะเด็กๆทุกคนนั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ไม่ว่าในเรื่องของทักษะการอ่าน ทักษะของการคิดวิเคราะห์ และทักษะของการสื่อสารต่างๆ ที่เด็กๆสามารถที่จะรับรู้และเรียนรู้จากคุณครูผู้สอนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือเกิดจากการฝึกสมาธิครับ ในการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 20 เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กรุณาเมตตากับโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 นะครับ ขอบพระคุณครับ